สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผมช่วงนี้ ตั้งประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาของทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และภาคเหนือเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดนะครับผม สภาพภูมิอากาศของทางภาคเหนือจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปทางภาคเหนือมีแนวโน้ม มีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือ จากทะเลอันดามันและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับพายุโซนร้อนกำลังแรงจามีมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง โดยพายุนี้จะจะไม่เข้าจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนเพิ่มขึ้น ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกหนักไว้ด้วย รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม สภาพอากาศของภาคเหนือตอนบน คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่และจังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม <coughs> ตัด <coughs> อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามเรามาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือตอนล่างกันครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัดกันครับ วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีน งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณ แห่งความสุขนะครับผม สำหรับคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของทางจังหวัดแม่เป็นรายจังหวัดกันครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสลียง สบเมย ส่วนอำเภอ ส่วนอำเภอปาย ปางมะผ้า และอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่ลาว อำเภอแม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนจะไม่มีฝนตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอพาน อำเภอป่าแดด อำเภอเทิง เวียงชัย อำเภอดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง พญาเมงราย อำเภอขุนตาล เวียงแก่น เชียงของ แม่จัน แม่สาย อำเภอเชียงแสน เป็นต้นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับ เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ อำเภอพร้าว อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอดอยหล่อ อำเภอกัญญาณีวัฒนา อำเภอแม่แจ่ม แม่วาง จอมทอง อำเภอฮอด ดอยเต่า อำเภออมก๋อยนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ เช่นอำเภอแม่ริม สันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง สันป่าตอง สะเมิง แม่แตง เชียงดาว อำเภอเวียงแหง เป็นต้นนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ของจังหวัดลำพูนวันนี้ได้แก่อำเภอแม่ทา ทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้นะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นไม่มีฝนนะครับ เช่นอำเภอบ้านโฮ่ง เวียงหนองสอง ป่าซาง อำเภอเมืองลำพูน และอำเภอบ้านทิครับผม อำเภอบ้านทินะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปาง เมืองรถม้า เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองปาน อำเภอเมืองลำปาง แม่ อำเภอแม่เมาะ อำเภอแม่ทะ อำเภอห้างฉัตร เกาะคา เสริมงาม สบปราบนะครับผม ส่วนอำเภอ ส่วนอำเภอแม่พริก อำเภอเถิน แจ้ แจ้ห่ม งาว และวังเหนือนั้น คาดกันว่าจะไม่มีฝนนะครับ วันนี้ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาดูสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดแพร่ครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอสอง อำเภอหนองม่วงไข่ หลองกวาง อำเภอเมืองแพร่ สูงเม่น และเด่นชัยนะครับผม ส่วนอำเภอลองและวังชิ้นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ครับ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดน่านครับ เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอนาน้อยนาหมื่น อำเภอแม่จริม อำเภอบ่อเกลือ และอำเภอปัวนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับผม เช่นเวียงสา อำเภอภูเพียง อำเภอสันติสุข อำเภอเมืองน่าน บ้านหลวง วัง อำเภอท่าวังผา อำเภอสองแคว อำเภอทุ่งช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอเชียงกลางนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ครับผม ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดพะเยา เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเมืองพะเยา ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีไม่มีฝนตกนะครับ เช่นอำเภอเชียงม่วน อำเภอปง เชียงคำ ภูซาง จุน อำเภอ อำเภอภูกำยาว และอำเภอแม่ใจนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ เรามาติ-เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดตากครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จังหวัดตากวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภออุ้มผาง พบพระ แม่สอด วังเจ้า อำเภอเมืองตาก ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตก ได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่ละมาด อำเภอบ้านตาก และอำเภอสามเงานะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบหก ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง ได้แก่อำเภอชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วังโป่ง เขาค้อ ลมสัก ลม ลมเก่า และอำเภอน้ำหนาวครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สภาวะอากาศวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอพานกระต่าย ลานกระบือ ทรายงาม อำเภอเมืองกำแพงเพชร อำเภอทรายทองวัฒนา อำเภอคลองขลุง บึงสามัคคี ชานุวรักษ์บุรีครับผม ส่วนอำเภอโกสัมพีนคร คลองลาน และปางศิลาทองนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จังหวัดพิจิตรวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอตะพานหินทับค้อโพทะเลบางบุญนาคและดงเจริญนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่บึงนารางโพประทับช้างสามงามวชิระบารมีอำเภอสากเหล็ก วังทรายพูนและอำเภอเมืองพิจิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่สามสิบสี่ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวานเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผมอุตรดิตถ์วันนี้คาดการณ์ว่าทุกอำเภอจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกอำเภอเลยครับสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบหกต่ำสุดที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามสภาวะพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยครับผมเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมจังหวัดสุโขทัยวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอศรีนครสวรรคโลกศรีสำโรงบ้านด่านลานหอยคีรีมาศกงไกรลาศและอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภอศรีสัชนาลัยและทุ่งเสลี่ยมนั้นคาดการณ์ว่า จะไม่มีฝนตกนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบห้าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกองศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผมจังหวัดสุดท้ายของทางภาคเหนือครับเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมจังหวัดพิษณุโลกภาพโดยรวมสภาวะอากาศโดยรวมวันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเมืองพิษณุโลกและอำเภอวังทองนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอเนินมะปรางนครไทยชาติการวัดโบสถ์พรหมพิรามและบางละกำตลอดทั้งบางกระทุ่มด้วยครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสี่ต่ำสุดที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับผมโดยภาพรวมของทางภาคเหนือก็ก็จะพบว่าจะมีฝน อยู่ใน อยู่ในช่วงของภาคเหนือตอนล่างกันนะครับผมวันนี้ภาคเหนือของเราก็ภาคเหนือก็ยังมีสภาพอากาศเย็นในตอนเช้าตรู่อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบ การพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ